เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่จาก กอ.รมน.จังหวัดสุพรรณบุรี นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำที่ไหลเข้าท่วมขังบริเวณพื้นที่ดังกล่าว พร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานป้องกันน้ำท่วม ณ สถานีสูบน้ำคลองหัวเวียง ชุมชนวัดหอยโข่ง